เธอเหนื่อยไหม เธอเหนื่อยยัง
หนูเหนื่อยมากๆเลย
ดูสิเนี่ยเขียนคิ้วมาตะคมกริบเลย อ่ะ อะไรนะ
หนูหายเหนื่อยเลย
โอ้โห และโอ้โหอีก1 2 3 4 5 6 คนนี่ยังไง
รับเป็นติ๊บรวมเลยได้ไหมคะ
นี่100หารคนละ20ได้ไหม เนี่ยเออแบงค์ใหญ่มีไหมที่ให้ในกระเป๋าอะ โอ้ย มุดเลยไหมมุดเลยไหมมุดเลยไหมมุดเลย นี่ เดี๋ยวเต้นหนักๆนะแม่ให้นี่เราเพลงนี้อ่ะเราเพลงนี้ มาทำให้รักทำไม จัดไปพี่จัดเลยเปิดเลยมาทิมเลยมา ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ มีจดหมายมาว่าอวยพรวันเกิดให้แม่หล่อแม่ตุ้งหรือตุ๋มตุ้ง ด้วยค่ะทางแม่หล่อแล้วก็แม่ตุ้งนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับมีความสุขมากครับร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะครับผม ชาวลพบุรีขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับแม่ โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ครับ มาแม่ มาบอกว่าไรอันให้พี่โบเต้นมั่ง โอเคครับ โอเคนะแม่นะ จ๊ะ เดี๋ยวนะแม่นะ อะไรนะครับ อวยพรให้แม่หน่อย แม่ชื่อแม่หน่อยใช่ไหมจ๊ะ จริงเหรอแม่ แม่หลอกอวยพรแล้วเมื่อกี้นะจ๊ะ แม่หลอกแม่ตุ้งเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้จัดให้แล้ว ช่วยหน่อยดิร้อน เขตห้องเบอร์5เหรอครับ แม่ย้ายเบอร์4ก่อนได้ไหม เขตห้องเบอร์5ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ ต้องไปไกลลูกตา จะไปให้พ้น เลียดคนที่ห้องเบอร์5อยู่ทำไมให้ช้ำอุราลาแล้วลา เบอร์5ลองดู ขอบคุณครับ อะไรนะครับ อะไรนะครับ อะไรนะ ดึงดัน ดึงดันด้วยอ๋อจับมือมา ดึงดันไหมครับ เมื่อไหร่จะรับจ้างให้บางปะกงต้องจ่ายตังค์เขาก่อนเนี่ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดึงดัน โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเพราะรู้ใจแต่เขาทำร้ายยังซ้ำๆเติมอยู่โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครใช่ง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอโอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย ทำไมถึงไม่จำ อะไรนะครับวันนี้เมื่อปีที่แล้วโอ้โหทันสมัยด้วย ความเศร้าด้วยเพลงนี้ ในวันนี้ เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เราเริ่มรักกันตอนนั้นฉันคิดว่ามันคงดีจะไม่มีเธอ ในวันนี้ไม่มีอีกแล้ว จำไม่ได้แล้วเพราะฉันรักเธอ เธอคงไม่กลับมา คนที่ไล่เธอไป ขอบคุณครับ ถ่ายรูปไม่ได้ทำไงเนี่ย ถ่ายรูปไม่ได้เลยนะ หน้าที่พิสูจน์นะจ๊ะ อ้าว โอ้แม่ให้100 ให้เขาร้องเพลงได้ตังค์ไหม ดีวาสนาดี โอเค เธอคือดวงใจเหรอแม่ ก็ไม่ถามแม่ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน คือคนสำคัญ ที่ความฝันส่งรักเธอ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณของความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ ขอบคุณครับ สาวงามพิจิตรสาวงามพิจิตรมาพิชวนมองไอ้ดวงทองมองสาวเมืองพิจิตร ขอบคุณครับ ได้ครับ มองเก็บน้ำให้ดี ขอบพระคุณครับสำหรับรูป ขอบคุณครับ
พี่คุณหันมาด้วยพี่คุณหันมาด้วย หันมาด้วย พี่คุณหันมา ครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับผมครับโอ้เก็บรูปก่อน ได้ครับแม่ แม่สาวจัดให้ได้ครับได้ครับ ไม่เอาครับผมครับผมครับ ร้อนไหม น้ำตาแสงใต้ยังร้องไม่คล่องเลยครับ ยังไม่ อะไรนะครับ โอ้โหเรียกอะไรใหม่ต้องไปแล้วล่ะแม่ ว่ายังไงจ๊ะ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอถ่ายรูปด้วยขอบคุณครับได้ครับแม่ ขอบคุณครับแม่นะครับโอ้โห ขอบพระคุณครับขอบคุณครับปากหวานมาก ขอบคุณครับ อะไรนะ อีแม่ อ๋ออีแม่ อีแม่เอ๋ยอีแม่จะรู้หรือเปล่าไอ้บางคนราวก็รักอีแม่แรงดีตั้งแต่เจอกันที่หน้าหลง คิดถึงจนล้นปรีสุขีห้ามใจไอ้บาง มาไปแจกตังค์ให้ เหมือนแจกค่าตัวไงไม่รู้ เกรงใจทำไมเหรอจ๊ะ มันได้แม่ใหญ่แล้วได้ ป๋า ว่าไงจ๊ะ เอาป๋าเอาตังค์ก่อนจะมาให้พวกหนูเนี่ย ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับแม่ อำนาจแห่งความคิดถึงอำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงวัน ทาง แม้เพียงวันเดียวไม่ เห็นหน้า พาร้อนรน เฝ้ากังวล หัวใจเลื่อนลอย แม่น้อยขอเพลงทุ่งรักและอ้อยคอยรักโอ้นี่พวกเธอเห็นไหมต้องมาร้องเพลงให้พวกเธอเนี่ย นะ ขอบคุณครับ ทุ่งรักเลยขอทุ่งรักมานะครับทุ่งรักแต่ใต้ปลายทุ่งท้องทุ่งรวงทองน้ำสองเมื่อเดือน12หัวใจพี่กลับน้องรักน้องนางรุ่ง จะจับเจ้าแม่ เป็นแถวติดก้นพวงเหมือนสว่างทองใจมุ่ง ออกรักษา มาดาวบ้านนา ประมาณนี้ สักครู่นะครับแม่ใจเย็นนะ ขอบคุณครับ อ๋อ ได้ครับคนละ200นะได้ครับ คนหัวใจโทรมด้วยได้ครับแม่เดี๋ยวแป๊บนึงขอทำภารกิจให้คุณแม่ก่อนแล้วก็ให้หนู1,000ขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่ได้ครับแม่เอาผลไม้ด้วย
จะเป็นลมแล้ว
โอ้
แบตจนหมดแล้ว
โอ้ย แม่เอาผลไม้ ทนายคนโสดด้วย คุณแม่ได้เป็นกรรมการประกวดร้องเพลงป่ะครับขอเพลงนี้ได้ วอนรักนี่ไงไม่ได้โอเคได้ครับ อ่ะเดี๋ยวทำภารกิจให้คุณแม่ก่อนถือให้แดนเซอร์ก่อนเอาไป อ่ะ คุณแม่เอาให้คนละ200ครับ ขอบคุณที่มาร่วมงานนะครับขอบคุณครับ เธอได้มาแล้วยังไง เอากำลัง เรื่องใหม่ใช่ไหมโอเค เธอนี่หัวการค้านะ ใช่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจากคนสวย ขอบคุณใช่ไหม พวกเธอได้แล้วแม่ เดี๋ยวพวกเธอต้องเต้นใช่ไหมเต้นหนักๆเลยนะเพราะว่าเพลงเร็วเพลงสุดท้ายแล้ว ยังไงนะแม่ ให้หมุนหนึ่งรอบวิ่งวนใช่ไหมแม่ วิ่งวนหนึ่งรอบแม่ไม่สงสารแดนเซอร์ใครแม่สงสารนักร้องเพลง แต่หนูทำได้หนูทำได้ครับ วอนรักอ่ะวอนฟังเพลงหมอร้องไห้ โอ้ใจ เหมือนมันจะขาดร่วงหล่น โอ้ขึ้นสูงด้วยธรณีกันแสงแสลงหัวใจคน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ